เออ เอา
แน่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 
เอา
ติดพุ่งติดพุ่งเมื่อยแล้ว
หาดีๆอย่าเผายก ลุกเอากล้วยมาป้อน
โอ้ไปกินอ้อยเพิ่นเฉยเลย
เอาเลยเอาหมูมากินจนอ้วนแล้วเห็นไหมน่ะ โอ้ยใส่กางเกงอะไรอย่างนั้น
ไปบ้านพี่ขวัญแล้วนี่ พี่ขวัญอยู่ฟังเพิ่น
วันที่16ไม่ไปกับเขาบอก
โอ้น้องหมูเบนให้
ไปกรุงเทพก็ไม่ซื้อของมาฝากนะ
เป็นมัดเลยค่ะนี่
คืออะไร อ้าวได้อ้อยได้ทีนี้ไปเพื่อนจะได้
ทีนี้ไปเฮียน
บอไป
บ่ สอบบ่ผ่าน ไปฝึกซื่อๆค่ะนี่
นักแสดงอิสระนักแสดงเกี่ยวเข่ากันนะ
ติวทั้งคนติวทั้งสร้างติวคนละหลายกว่า
ติ้วคนมาต้องติ้วคนหลายกว่า
แม่น มื้อนี้พ่อให้สั่งเฮ็ดท่าหนึ่งลูกก็เฮ็ดอีกท่าหนึ่งเนาะ ไปคนละคนไปคนละอย่าง
อื่นว่างจ้า มีงาน บ่จ้าบ่ได้นะเขานะ ได้บ่ บ่
มากินบ้านพี่อาร์ม
มาจอนวันนี้มาเอาลูกมาสิมาผมของโต ครับเร็วครับเร็ว
ขอบคุณครับแม่ผ้าก็เล่ขอบคุณครับ
เก็บเอา เก็บ เก็บเก็บ
อ้อย
บนสูง สูงบนเก็บบนสูง
อ้อยคันน้ำแห้งมาก
เก็บบนสูงมา
ว่าสิขอซื้อน้ำตาโตอยู่ไปปลูกมาปลูกแหม
สูงบนสูง เก็บสูงบน เก็บบนมา โอ้ได้ยินบ่หูนั่น
กินอยู่
เก็บ บนสูง โอ้ยเอาแต่อันหน่อยมาจ้ะ บนมาดีๆเก็บไหม
อันเขาให้แล้วบ่เอานะอ้วนเก็บมาเก็บมา
เก็บบนสูงบน เก็บแหน่ตามลง เก็บเก็บ มา เก็บบนสูง เก็บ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 บนสูงมา
เก็บสูงเก็บสูงเออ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 นั่นแหละนั่นแหละ
บนสูงเอาไปกินสูงบนเออ
น้ำตาลลดบ่ได้กินน้อยหลายมื้อแล้ว
พอแล้ว ทำไมเยอะมันจะตกมันปะถอย โอ้พี่อันอะไรเปิดปล่องแล้วนั่น ยังไม่เห็นบอกว่าเปิดรูดำๆแล้ว
อ้อยตานั่นตี
โอเคเอาไปนั่นไม่ได้เกี่ยว
อ้อยตาตี
โอ้เด็กกินอ้อยบ้านสวนนั่น
ที่โอ้อ้อย บ้านสวนโอ้ได้กินอ้อยบ้านสวนพ่อใหญ่ เล็กคัน
ถือไปนำจน มันดึงออกมา ฮะ อาครุ
ครับผม
เลีย เช้าเลย
มืดนะคะนี่มืดค่ะนี่ หอบอ้อยบะเมผ้ามาเลยค่ะนี่
เจ้า อร่อยบ่ฟ้า เอาบ่อร่อยนึงบ่ดี
พออามควันไม่ค่ะ
นางจังไหนเป็นพ่อ ไปเถอะไป กินอยู่เฮือนคนใด
ใหญ่มันว่างงตัวใหม่เนี่ยสิ ฟังเสร็จ นี่เห็นนะเรื่องกันเอาแต่ยืนยี่กันเอาแต่กีกับจ้า
เออ หูตีนหูขาเนี่ยแม่อุ้ย จะได้ยาง
จ้า
หูแต่ตะขอจะได้
เสาตูบ้านเลย
สิเก็บนะ หูตีนแน่ยาง เปิดเฉลยเฉลยอยู่
เอานั่งเมืองบัดนี้ หัดนั่งเมือง
รับ ขารับดี ที่ปล่อยขามันโดนเลยที่นั่นนี่เนาะ ฮัลโหลฮะ นี่เล็กเลยหน่อยฮัลโหล
เอาไปมันมาให้กินเอากกปลูกดิ
ฮัลโหลดี ฮัลโหลฮัลโหล
นั่งลงนั่งลงนั่ง action นั่ง action นั่งลงนั่งลงเอ
ฮัลโหลดีฮัลโหล เอ
อนั่งนั่งนั่งเอ
อยกขายก ยกขา
อนั่นล่ะนั่งนั่ง จำไว้จำไว้เนี่ยล่ะนั่ง
ยกขาไหมยกขาไหม ยกขายก
ยกขายกขายกขา
ยกดีดิ ยกยก
เออยกไหมยกไหม
ยกขายกยก
ยกขาไหมยก
ยก
สองขาสองขาอ้วนสองขาพอยังคุณมาซอยกันทำไม
ยกยกยกดิ
โอ้ย
เอา นั่งคือตุ๊กตาออมสินเฉยๆ
มานี่นั่งจังสิละเท่ดีเอา
มีแขวยำบ่น่ะเฮ้ย
บ่อยาก กินบ่นี่เอานั่งนั่งจำไว้เออนี่แหละจำไว้จำไว้ถ้านั่งจำจำ
ยำ
แล้วนั่งนั่งนั่งบอกว่านั่งกับนั่งไว้ไว้
ยกขายก ยกขายกยกเออยกเออ
ยกสองขาสองขา
ยกขายกยกสูงยกสูง
เฮ้ย
ยกขึ้น เหนื่อยแล้วมันอ้วนแห้ง ยกขึ้น
ติดพุ่งติดพุ่ง ติดปุ้งติดปุ้งก็ได้